สวัสดีครับ วันนี้ช่องตู้เขียวพาเลาะ มีโอกาสได้พาลูกค้ามาที่วัดดอนใหญ่ เลยมาดูความคืบหน้า ตอนนี้ก็ เสร็จไปเยอะแล้วนะครับ รอบนี้รอบที่ 3 แล้ววัดดอนใหญ่ รอบนี้รอบที่ 3 ครับ ถ้ามาช่วงงานประจำปี ถ้าเป็นตอนกลางคืนน่าจะสวย คนก็จะเยอะ วันนี้วันหยุดคนก็จะเยอะ ส่วนมากพม่าเยอะครับ วันนี้ มาดู หยุดตรงนั้น ถ่ายรูปให้สวยหน่อย เป็นหน้าปกให้หน่อย
อ๋อ ถ่ายรูปสวยเหรอ สวย สวยยังไงอะ
ลูกค้าสี่คน หนึ่ง โอเค ตอนนี้ความคืบหน้าก็ไปได้เยอะแล้วครับ เมื่อวานก็พาไปที่ไทรน้อยมา วันนี้มาที่ลำลูกกาคลอง 8 มีโอกาสพาลูกค้ามาแล้วก็มาถ่ายทำ ถ่าย YouTube ไปด้วยครับ
เอาปากมาทิ้งไว้เหรอ
ความสวยงาม เนี่ยถ้าเสร็จ 100% นะจะสวยมากนะ มีน้ำข้างล่างมีอะไรด้วยนะ แต่ถ้าเป็นตอนกลางคืนมีไฟประดับด้วยเนี่ย ผมก็รอดูว่าเมื่อไหร่ เห็นว่าเจ้าอาวาสทำสัญญากับสาวน้อยเพชรบ้านแพงแหละ จะรอดูน้องอุ๋งอิ๋ง น่าจะเดือน 3 เดือนมีนาหรือเปล่า ผมก็ใจจดใจจ่อรอวันนั้นนะครับ จะมาดู ตอนมาถ่ายหนังก็มา
มาเดินมา เดิน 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 เดี๋ยวพี่ถ่ายให้
ตอนน้องมาถ่ายหนังก็ได้มาเป็นส่วนหนึ่งในถ่ายหนังอยู่ครับ
เออ นกไปอยู่นู่นเลย
คนเยอะครับวันนี้ ทางวัดมีบริการรถรางรับจากวัดเข้ามาดูข้างในนี้นะครับ ว่าเดินมาก็เหนื่อยหน่อย ญาติพี่น้องก็จะเยอะหน่อย
อะไรอ่ะ ฮะ ไปยัง
ให้คลิปนี้ วันนี้วันหยุดเพื่อนบ้านเราก็เยอะหน่อย ถ่ายรอบๆให้ดูครับ ถ่ายให้ดูบรรยากาศ ความคืบหน้าไปถึงไหนแล้ว ก็ เสร็จไปเยอะแล้วครับ
ปีหน้าหัวมาก เอาคู่คู่หรือเปล่า
สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับ ขอบคุณครับที่กดติดตาม ดูสวยครับ ถ้ากลางคืนเปิดไฟใส่จะสวยยิ่งกว่านี้นะครับ วัดดอนใหญ่ลำลูกกาคลอง8สำหรับคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ